เดี๋ยวผมมานะครับเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง กดหัวใจให้ผมหน่อยนะครับ สวัสดีสิบแปดคนดูนะครับ เข้ามาแล้วกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง เข้ามาแล้วกดติดตาม ทักทาย ดีพี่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 ดีพี่พี่ดีครับผม สวัสดีครับสวัสดียี่สิบสองคนดู ยี่สิบสองผู้ติดตามนะครับเข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ ผมอยู่กำแพงเพชรครับ เข้ามาแล้วกดติดตามหน่อยนะครับกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งหน่อยนะครับ หิวขนม หิวอะไรแปลกๆ สวัสดีสามคนดูสามผู้ติดตามครับสามแชร์สามกดกระดิ่งนะครับ เข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีเจ็ดคนดูเจ็ดคนแชร์นะครับเข้ามาแล้วแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด แชร์กดถูกใจผมหน่อยนะ ผมนั่งไลฟ์สดครับพี่ผมไลฟ์สดครับ เข้ามาแล้วกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ สวัสดีหนึ่งคนดูหนึ่งผู้ติดตามนะครับ ร้อนตอนเช้าตอนเช้าหนาวนะครับบ้านผมตอนเช้าหนาว แล้วก็ตอนเย็นก็ ร้อนๆนะครับ สวัสดีห้าคนดูห้าผู้ติดตามนะครับเข้ามาแล้วกดติดตาม กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับถูกใจผมด้วยนะครับถูกใจ ติดตามแชร์ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็มาคุยกันนะครับ ก็ดีใจด้วยครับพี่พี่ทำ YouTube ด้วยเหรอครับ ผมดีใจด้วยนะครับใกล้แล้วใกล้จะถึงฝั่งแล้ว กดติดตามด้วยนะครับเข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์ผมหน่อยนะครับ ดีใจพี่มากครับผมดีใจด้วยนะครับ ช่องอะไรครับผมแล้วผมกดติดตามครับ พี่ชื่อช่องอะไรครับแล้วผมจะกดเข้าไปติดตามครับ ไม่มีคนดูเลย สวัสดีหนึ่งคนดูหนึ่งผู้ติดตามครับ หนึ่งหนึ่งถูกใจติดตามแชร์ให้ผมหน่อยครับ ถูกใจติดตามแล้วก็แชร์ให้ผมหน่อยติดตามเยอะๆแชร์เยอะๆถูกใจผมเยอะๆนะครับ โอ้ช่วงนี้เลยเหรอครับ เดี๋ยวผมเข้าไปถูกใจให้นะครับติดตามให้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ ดูผมได้ปีหนึ่งผมขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณจากใจเลยครับ ก็เข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์ถูกใจผมด้วยครับถูกใจอย่างนี้แล้วก็ติดตาม แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับขอคนละผู้ติดตามครับ สวัสดีหนึ่งคนดูหนึ่งผู้ติดตามหนึ่งแชร์หนึ่งถูกใจครับ หน้าหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อ้าวไปไหนกันหมดครับเข้ามาคุยเข้ามากดติดตามช่วยมาแชร์หน่อยครับกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งถูกใจผมด้วยนะครับ สวัสดีสองคนดูสองผู้ติดตามนะครับ ไปอาบน้ำครับผมไปอาบน้ำครับผม แล้วก็มาดูกับผมใหม่นะครับ มาคุยกับผมใหม่นะครับพี่ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ หน้าหนาวแล้วครับ เข้ามาแล้วติดตามหน่อยครับ กดติดตามกดแชร์หน่อยครับ ถูกใจติดตามกดแชร์ผมหน่อยนะครับ สวัสดีสิบแปดคนดูสิบแปดผู้ติดตามสิบแปดแชร์สิบแปดถูกใจนะครับเข้ามาแล้วถูกใจติดตามแชร์ผมหน่อยนะครับ สวัสดีสิบหกคนดูสิบหกผู้ติดตามนะครับ เข้ามาแล้วกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมหายหน้าไปตั้งนานเลยเพราะไม่ค่อยสบาย คุยมากก็เหนื่อย ผมดีขึ้นผมก็ไลฟ์ถ้าผมเหนื่อยผมก็พูดได้ไลฟ์ สวัสดีสามคนดูสามผู้ติดตามนะครับ เข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ถูกใจกดติดตามกดแชร์ผมหน่อยนะ ใครติดตามผมแล้ว ผมก็ขอบคุณครับ เข้ามาแล้วติดตามผมก็ขอบคุณอย่างรุนแรง ไม่มีคนดูไม่มีคนคุยเลย เข้ามาคุยหน่อยนะครับเข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับมาคุยกันหน่อยนะครับ สวัสดีสามคนดูสามผู้ติดตามสามแชร์ครับ เข้ามาแล้วติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมหน่อยนะ ถ้าไม่มีคนดูไม่มีคนคุยผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับใครกดติดตามผมก็ขอบคุณมากครับ ไม่มีใครดูผมเลย